จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรนะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะแล้วก็ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะครบ 12 ราศีนะแต่ว่าเด่นๆก็จะมีเป็น The Star ราศีกุมนะกับ Lover นะคือเมถุนนะ อันนี้ก็ หนึ่งถ้วยนะจะมีข่าวดีนะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะก็ยังมีความรู้สึกรักล้นถ้วยอยู่นะยังชอบอยู่นะ The Lover ถ้าเป็นลักษณะของรักทางเลือกนะ คุณเป็น Queen of Cup นะคะก็ยังมีผลมีอิทธิพลต่อใจของเขานะ Queen of Cup ก็เป็นคนที่ออกแนวอ่อน หวานอ่อนโยนน่ารักใจดีนะซึ่งเขาก็ยังรู้สึกนึกถึงคุณและยังรู้สึกดีอยู่นะแต่ว่าคุณเป็นรักทางเลือกนะยังไม่ใช่คู่เขานะถ้าคู่จะต้องขึ้นสองถ้วยนะอันนี้มันขึ้น The Lover นะคะ รักทางเลือกก็คือเหมือนเป็นตัวเลือกเป็น จะบอกมือที่สามก็ไม่เชิงนะเพราะว่ามันยังไม่ได้ขึ้นอย่างอื่นนะก็เรียกว่าดูไปอยู่นะแต่ว่ายังไม่ใช่ตัวจริงนะคะสี่เหรียญนะเขายังมีความรู้สึกหวงแหนในพื้นที่ของเขาหรือว่าหวงในความสัมพันธ์ก็รู้สึกหวงคุณด้วยนะบางทีหรือหวงเงินงบก็ได้นะ หนึ่งเหรียญมีความเรียกว่าจะได้เริ่ม ต้นอะไรเล็กๆก่อนนะแต่ว่ามั่นคงนะหนึ่งเหรียญส่วนคุณนะ Queen of Swords อาจจะเป็นแม่ม่ายหรือว่าบุคลิกที่ค่อนข้างจริงจังชัดเจนดุนะ ก็ เรียกว่าถ้าเขาให้คุณเป็นตัวเลือกคุณอาจจะไม่ยอมก็ได้นะก็ แต่ว่ายังห่วงในความสัมพันธ์นี้อยู่นะเขาน่าจะยังต้องการอยู่หนึ่งมาลบสี่เหลือสามเหรียญนะก็ยังเกี่ยวข้องกันอยู่นะหรือหนึ่งมาบวกสี่ก็จะได้สี่เหรียญห้าเหรียญนะห้าเหรียญคือมีความขาดนะเหงาขาดนะส่วน Page of Wands นะก็เป็น อายุน้อยกว่าคุณได้นะเขาอาจจะเคย move on หรือว่าทิ้งปัญหาที่เคยมีกับคุณไปแล้วก็ได้นะแล้วมาแปดดาบนะอึดอัดจะไม่ได้ไปไม่ถึงมีการบล็อกปิดกั้นนะคะ8 ลบ 6นะเหลือสองดาบนะมีความสับสนลังเลตัดสินใจไม่ได้นะแต่ว่าพร้อมที่จะพูดคุยพร้อมลุยนะยังอยากจะติดต่อคุยอยู่นะ ควีนเหรียญนะก็ เรียกว่านั่งนิ่งอยู่เลยนะ อันนี้อาจจะเป็นตัวจริงเขาก็ได้นะถ้าไม่ใช่คุณนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นคุณนะหนึ่งดาบเขาคิดที่จะตัดสินใจ ชัดเจนให้สถานะก็ได้นะหนึ่งดาบนี่คือการตัดนะ ตัดทิ้งตัดจบหรือว่าตัดสินใจชัดเจนก็ได้นะแต่มันมาขยายด้วยควีนเหรียญกับ The Star ประกบนะถ้า The Star คือ ยังค่อนข้างโดดเด่นนะแล้วก็เป็นความหวังของเขาอยู่แล้วยังเป็นควีนเหรียญด้วยนะสวยแพงนะแล้วก็ดูมั่นคงด้วยนะเพราะฉะนั้น น่าจะเป็นตัวจริงนะแล้วก็คุณยังอยู่ในเรียกว่า ในสารระบบเขาอยู่ในชีวิตนะคะเพราะว่ามีทั้ง The Star ทั้งควีนเหรียญนะถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นเพียงรักทางเลือกตัวเลือกอยู่นะแต่ว่าก็ยังเกี่ยวข้องกันอยู่นะยังรู้สึกอยู่นะแต่ด้วยบุคลิกคุณเนี่ย มีทั้ง The Star ด้วยแล้วก็ Queen of Swords นะ ก็มองได้สอง มุมนะถ้าไม่ใช่คนเดียวกันอาจจะมีสองคนก็ได้นะเพราะมันมีรักทางเลือกขึ้นมานะอันนี้ก็คือ คุณนะ เป็น The Star กับ Queen of Cup ก็ได้นะ แล้วก็เขาที่จะชัดเจนก็คือคุณอาจจะได้ไปเป็น Queen เหรียญนะเกือบเป็นตัวจริงเกือบเป็น Empress แล้วนะ Queen เหรียญนี่คือน้อยกว่า Empress นิดนึงนะแต่ว่า สวยแบบเลยนะนี่ก็คือค่อนข้างจะมีสถานะมั่นคงนะถ้าเป็น Queen เหรียญนะ ส่วนที่มีปัญหานะก็คือ Queen ดาบ อันนี้ไม่รู้คนอื่นหรือตัวคุณนะก็อยู่ที่ บุคลิกนะเพราะถ้ามีสองคนคนหนึ่งอ่อนโยนแต่คนหนึ่งจริงจังก็ได้นะแล้วคนนึงก็เป็นความหวังนะ ก็รวมๆเดี๋ยวมาดูนะว่าไพ่จะสรุปว่า ยังไงนะเพราะว่าเรียกว่ามีรักทางเลือก แต่ว่าก็มีคนที่ต้องการความ ชัดเจนจริงจังนะ แต่คนนี้ก็เป็นความหวังอยู่ ซึ่งตัวนี้อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ ถ้าตีเป็นสองคนนะ Queen ดาบคนหนึ่งแล้วก็ Queen ถ้วยคนหนึ่งที่จาก Queen ถ้วยนะก็จะกลายเป็น Queen เหรียญตัวจริงได้นะไพ่แนะนำนะ ก็มา ดูนะ แรกเขาบอก open your eye นะ if someone show you who they are believe them the first time นะเขาบอกให้เปิดตานะ ถ้าบางคนเขา แสดงให้คุณเห็นนะ ก็ให้คุณเชื่อในครั้งแรกที่พบเขานะว่าครั้งแรกเขาเป็นยังไงนิสัยเขาต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะ ก็ให้ดูจากครั้งแรกก่อนนะ Beware of codependency นะก็ให้ระวังการใกล้ชิดยึดติดผูกติดกันมากเกินไปนะ Addictive behavior are affecting your romantic life นะเขาบอกให้ระวังการที่ ตัวติดกันมากเกินไปใกล้ชิดมากเกินไปนะมันเป็น พฤติกรรมที่เสพติดมากเกินไปนะแล้วมันจะมีผลกระทบกับชีวิต รักนะคะ Let go นะนี่เขาบอกให้ปล่อยไปนะเขาบอก if someone leave you confused more than comfort you need to reassess their access to you นะเขาบอกว่าถ้าบางคนนะ ปล่อยให้คุณสับสนมากกว่าความ เป็นธรรมชาติหรือว่าสบายใจของคุณนะคุณจำเป็นที่จะต้องปล่อย เขาไปนะไม่ให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณนะก็ปล่อยเขาไปเลยนะถ้าทำให้เรา อึดอัดนะคะ Twin flame นะอ๋อคนนี้เป็น twin flame นี่เองนะตัดยากนะถ้า twin flame this person is your mirror soul this is why this connection feels so sacred to you นะ เขาบอกว่าบุคคลนี้คนนี้นะเป็น กระจกสะท้อนทางจิตวิญญาณนะซึ่งคนนี้ก็คือทำไม connection คุณถึงได้รู้สึกว่าเหมือนผูกพัน ทางจิตทางใจมากนะก็เป็นคู่ twin flame นั่นเองนะก็อยากรู้เป็นยังไงก็ไป search เอานะ twin flame ก็จะเป็นอะไรที่เป็นคู่แต่ตัดยากนะเป็นคู่ที่เหมือนกลับมาเจอกัน โดยที่อาจจะโดนแยกเป็นสองร่างในชาตินี้นะ อาจจะไม่ได้ลงเอยหรือลงเอยก็ได้ Unbreakable Love นะเขาบอกว่าครั้งนี้ แล้วเราจะไม่มีวันแยกจากกันนะเขาบอกว่า this person has genuine love for you you can overcome Any issue นะ that may arise นะเขาบอกว่าคนนี้เป็นรักแท้สำหรับคุณคุณอาจจะก้าวข้ามผ่านปัจจัยหรือว่า issue อื่นๆปัญหานะที่มันเกิดขึ้นได้นะก็twin flame ตัดกันไม่ขาดอยู่แล้วนะแต่ว่าจะลงเอยหรือไม่ลงเอยเท่านั้นเองนะก็รวมๆไปประมาณนี้ค่ะ